แอฟพาลูกสาวน้องปีใหม่ฉลองคริสต์มาสกับปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์สำหรับคุณแม่แอฟทักษอรกับลูกสาวน้องปีใหม่มีความน่ารักสดใสออกมาตลอดเลยค่ะ เรียกว่าเห็นคุณแม่ที่ไหนก็จะต้องเห็นลูกสาวอยู่ด้วยกันเสมอ ตัวติดกันแทบตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ คุณแม่ก็สวยออร่า ลูกสาวก็น่ารักมากๆ และถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าแอฟยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆกับทางครอบครัวของอดีตสามี อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์เพราะหากมีโอกาสพิเศษแอฟก็จะพาน้องปีใหม่ไปหาครอบครัวเตชะณรงค์เสมอ อย่างล่าสุดแอฟก็พาลูกสาวไปฉลองวันคริสต์มาสกับคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์แต่งานนี้ทำเอาคุณปู่นั้นเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าใจตรงกับหลานสาวใส่เสื้อสีเดียวกันเป๊ะ โดยคุณปู่โพสต์ภาพพร้อมทั้งลงแคปชั่นว่า ปีใหม่มาฉลองคริสต์มาสกับปู่ก่อนใครๆ แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดคือทุกคนใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกัน เพราะพวกเราตรงกันไง #ปีใหม่เต งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาชื่นชมในความสวยน่ารักของน้องปีใหม่กันรัวๆเลย คอมเมนต์รัวๆเลยว่าหลานสาวคุณปู่คนนี้น่ารักสุดๆเลยค่ะ ว้าวว้าวปู่ไพวงษ์ได้เจอหลานรักแล้ว คุณปู่น่ารักมากกับหลานสาว น้องปีใหม่เป็นสาวเลยค่ะ สายใยของครอบครัวเตชะณรงค์กับน้องปีใหม่ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด น่ารักอบอุ่นมากๆเลยค่ะ